มาลองใช้ AI Chatbot สำหรับถามตอบข้อมูลของวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยี ม.รังสิตกันนะครับ ก็เป็นน้อง Ditty นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็กดที่ปุ่มนี้ครับปุ่ม play
สวัสดีค่ะ ดิฉัน Ditty จากวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ
สนใจอยากเรียนมากครับ ปตรี ปโท ปเอก มีกี่สาขาครับ
ค่ะ ในระดับปริญญาตรี มี ห้า สาขาค่ะ ระดับปริญญาโท มี สาม สาขา และระดับปริญญาเอก มี สอง สาขาค่ะ
ใครเป็นคณบดีของวิทยาลัยครับ
คณบดีของวิทยาลัย คือรองศาสตราจารย์ดรเชษฐเนติศรีสออ้านค่ะ
แล้วมีหลักสูตรที่เกี่ยวกับทางด้าน Cyber Security ไหมครับ
มีค่ะ ในระดับปริญญาโท มีหลักสูตร การจัดการความมั่นคงไซเบอร์ และเทคโนโลยีค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
สำหรับเบื้องหลังของน้อง AI Chatbot นะครับ น้อง Ditty เนี่ยก็มาจาก Google AI Studio นะครับ เราสามารถที่จะสร้างแอปนะครับ ด้วยการใช้ Gemini นะครับ เลือกเป็นน้อง Chatterbot ตัวนี้นะครับ เป็นแอปนะครับ ใช้เป็น Gemini สองจุดห้า Flash Audio กับ Live API นะครับ แล้วก็ใช้นะครับเป็น Gemini ในการที่จะเขียนโค้ดสร้างตัว Front End เมื่อกี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถ deploy ได้เป็นแชทบอทแบบนี้นะครับ